สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีนาสาวหลวงพระบางเด้อทุกคนเลยฮะสบายดีกันตอนเช้าทุกคนเนาะกับบรรยากาศก็คือคือเก่าทุกคนบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงฝนตกเหมือนเดิม <laughs> ฝนตกตั้งแต่อ่าดึกมาเช้าบัดค่อนสิแจ้งทุกคนเลยเกือบไปกรีดยางนะคะไปกรีดยางนี่บอกเลยว่าโดนเลย แล้วก็มาตกช่วงอ่าหกโมงปลายหกโมงครึ่งนี่อีกทุกคนเลยจนจำเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เซาเบิ่งพุ่นทุกคนเลยพุ่นจนว่าขาวหมดเลยนะจากหมอกจากฝนนะขาวไปหมดแบบปนเปกันไปหมดเลยนะบ่มีอ่าพ่อสมศักดิ์ก็ไปกรีดยางเมื่อคืนนี้ทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงอ่าช่วงเช้าก็คือฝนมันบ่ได้ตกเลยทุกคนช่วงอ่า สามสี่ โมงอะนะเพราะว่าก็เห็นแม่ปีได้ยินที่รถแม่ปีเพิ่นไปกรีดยางเนาะแต่ว่าแจ้งๆมาหน่อยนึงแล้วอะเริ่มมาฝอยๆน้อยๆเดียวแล้วก็เริ่มแห้งมาเลยบัดนั้นน่ะจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เซาเทื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือสิพากันออกอ่าเอาข้าวไปให้พ่อสมศักดิ์เพราะว่าพ่อสมศักดิ์กรีดยางหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันลาดดีหั้นนะเพราะว่าใส่หมวกเนาะมันก็ยังบ่ทันลาดปานใดเพราะว่าฝนก็บ่ได้แห้งแรงหั้นนะแต่ว่ามันมันตกหลายทุกคนมันตกโดนหั้นนะก็เลยว่าสิไปหยอดยางใส่พ่อสมศักดิ์จักหน่อยแล้วก็จั่งสิออกมาเนาะแล้วก็มีนาก็สิไปเลาะเบิ่งนาเบิ่งตบปลาเบิ่งอ่าสวนทุกคนเนาะสวนมักทองมักถั่วอิหยังหั้นนะแล้วก็สะลอกสาลีเนาะได้ยินแม่คูณว่ามันขึ้นใหญ่แล้วว่าซั้นก็เลยว่าสิลองไปเบิ่งทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าสิไปไสก็บ่ได้ทุกคนเลยไปเฮ็ดคลิปอยู่ไสหลายก็บ่ได้เพราะว่าฝนมันตก <laughs> ฝนตกแรงอะทุกคนฝนมันตกแรงแบบตกทุกมื้อทุกมื้อเลยนะทุกคนเอ้ยเว้าง่ายๆก็คือแบบบ่ได้ออกไปไสเลยสิไปตะลอกตลาดก็ยุ่งยากขนาดเลยขนาดว่าอ่าไทเกอร์สิก็ต้องเอาไปนำแบบพ่อไหลหรือว่าแม่ปีเนาะเพราะว่าเอารถใหญ่ไปสินะสิเอารถจักรแข่งไปก็ยุ่งยากนะทุกคนเอ้ยนี่ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องกันไปละสิเอาแนวกินเข้าไปให้พ่อสมศักดิ์ทุกคนเนาะแล้วก็นะสิไปเลาะเบิ่งนาปะคนเดี๋ยวตอนนี้ออกไปก่อนเพราะว่าเป็นเวลาสิเก้าโมงแล้วเนาะพ่อสมศักดิ์ก็น่าจะหิวข้าวแล้วตอนนี้ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวขี่ไปนากันเดี๋ยวไปเบิ่งทางทุกคนเลยว่าทางที่อันตรายซะแม่นเนาะได้ยินไปคุณว่าทางยากยากทุกคนเนาะเพราะว่าฝนมันตกตลอดทุกคนเนาะมันเป็นขี้ตมอะนะไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาทุกคนตอนนี้ออกมารอพี่แล้วทางกลางคันห่มเลยทุกคนเลยว่าฝนมันตกโอ้
ต้นก็แห้งนะ
เออเออโอ้อย่าว่าบ่แห้งเด้อทุกคนเอ้ยฝนนี่แห้งเลยเบิ่งอยู่กองนี่คือว่าค่อยๆเลยมาแบบเป็นทรายใหญ่ๆเต็มๆเลยนะมันสิมาซอดไปเดียวกับบ่มาเลยฝนตกแบบนี้นะตกโดนโดนทุกคนตกแบบนี้นะตกหมดมือเลยท่าน
มือมือที่สามแล้วเหรอครับตก
สามสี่แล้วบ่ตั้งก็ไล่มือเฮาเฮาบ่ได้กรีดยางจากมือกันเท่านั้นมือแหละ
ไล่มือแล้ว
ไล่มือแล้วก็กายแล้วก็ซ้ามือนี่มันตกนี่ตั้งแต่วันที่ยังมาทุกคนที่เขาจะวานพายุเริ่มเข้าค่ะนะบ่แม่นเกือบทิศแล้วบ่นี่นะฝนตกแบบนี้นะ ปอเอาเขี้ยวหรอวะหรือว่าตัดทิมเลยนี่ เข้านี่
น้ำมันตัดขึ้นเลย
เนาะ
อืมนก
เพราะว่ามันไม่ได้กินน้ำนกนะทุกคนมึงมึงเขาจะตัดทิมเลยปุ่นนะ
เออ นกนกกินไล่
โอ้ตัดเข้าที่หมดเลย <laughs>
โอ้แต่
เอาอันนั้นมากางเนาะ เอาอันนั้นมากางให้นกมันอันนั้น ทางกับซัมเมอร์ต้นซัมเมอร์ปลายแห่งทุกคน คนหาเบิ้งทางบนนั้น ข้าวๆค่ะนะมันฝนมาเลยทุกคนเลยทั้งฝนทั้งหมอกนะ เออ ไอ้สร้างคอนเทนต์ได้นะทุกคนเนาะขี่ไปแล้วคลาลง เอาปวดมือ คันบอกกลางแม่กับเปียกฝนเลยคันว่ากลางแม่กับยุ่งยากคนได้ขี่รถ มามาทุกคนเอ้ยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้าเด้อตอนนี้ข้อขี่รถก่อน <laughs> เอาโตให้มันร้อนก่อนทุกคนเดี๋ยวจากน้อยแล้วซิฟุบทางโทรศัพท์ทางคนเลยนี่ มาฮอดส่วนยางแล้วทุกคนตอนนี้แต่บอกว่าพอสมศักดิ์ไปใส่เนาะน่าจะไปยอดยาวทางฟากนั้น แม่นบอก พอพอสมศักดิ์น่าจะไปยอดยางทางฟากนั้นทุกคน เข้ามาในส่วนยางแล้วคือมืดอึมครึมเลย <laughs> โอ้ทุกคนเอ้ยส่วนยางกับฝนตกแห้งๆเบิ่งนี่ทุกคนเบิ่งว่าขนาดใส่หมวกนะ อืม นะ ใส่หมวกก็บ่อยู่เนาะทุกคนเนาะถ้าสมมุติว่าแบบมันมันตกดนทุกคนเนาะสมมุติว่ามันตกดนแล้วแบบว่ามันเต็มโผะนะใส่อ่า ใส่หมวกกับบ่อยู่คือกันทุกคนเนาะบ่ว่าแต่อันของไผเนาะ นอกจากว่าอัน ปีหน้าทุกคนเนาะว่าสิแปลงดีๆแปลงหมดใหม่อยู่ทุกคน เราต้องได้กางคันห่มนะคะเพราะว่า ฝนตกใส่โทรศัพท์ทุกคนมาเดี๋ยวเลาะไปผลบางทีพร้อมสักนะจะไปย่อยางทางเบิ่งนะ กรีดได้น้อยหนึ่งอะทุกคนกรีดกรีดบ่ได้หลายเพราะว่ามันฝนมันมาก่อนนะ <laughs> แม่นบาง แม้ว่าอันคันถ้าว่ามันตกตกค่อยแล้วตกบนเดี่ยวกับบ่ลงเลยทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันตกดนค่ะนะ มันตกดนแล้วก็มันก็มันก็ลงคือเก่าค่ะนะ ตกดนตกเด้ต้นนั้นก็ยังบ่เปียกนะ เมื่อคืนนี้นอนทุกคนจักแม่งโตยังเข้าหูนะ แต่ว่าจนว่าดังคอดคอดอยู่ในหูมีนาเลยนะเมื่อคืนนี้นะ บ่ฮู้ว่าโตมันยังเข้าแล้วคอดออกก็บ่ออกนะ เสียวเสียว เสียวหู เปียกไปหมดเลยทุกคน ใครแต่พอพอสมศักดิ์กับแม่คุณได้กรีดประมาณหกมีทุกคนห้าหกมีแต่ว่าพวกมีนานี่ก็คือบ่ได้กรีดเลยได้อย่างสามมีทุกคนเลย <laughs> ได้อย่างแต่สามมีอีหลีนี่ล่ะ จักเสียแนวใด เป็นความสักยอดยางคน คิดฮอตใช่ปะ ฮะ คิดฮอตท่านปะ ที่พ่อตุกมันมาอยู่บ่ โอ้เต็มมาแต่ว่าของสักนี่คนเต็มโปะเต็มโปะมาได้นี่เนาะ เต็มโปะเต็มโปะได้จุกมาได้นี่นี่ ห้าหกมีดเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้กรีดทุกคนเพราะว่าฝนมันตกแห้งนะ เมื่อวานนี้เอาง่ายๆก็คือบ่มีไผได้กรีดเลยทุกคนถ้าว่าสิกรีดก็ต้องแบบคนร้อยอีต้องกรีดนะ <laughs> เพราะว่ากรีดแล้วอะไรก็คือฝนลาดบ่ได้ยอดทุกคนเลยสำคัญแหละ ลอยก็ลอยไปโลดทุกคนเนาะคันยามฝนจังซี่นะ น้ำลงโปะมันเลยทุกคน เต็มหมดแล้วแล้วที่บอก ยังแถวหนึ่งวะฮะ
คือว่าเป็นผู้หลาย
เนี่ยเขาพร้อมสักเต็มโปะไล่ทุกคน เขาพอมีนานี่ ได้จากซ่องลอยนี่ก็ถือว่าโอเคอะ <laughs> ได้จากซ่องลอยนี่ก็ถือว่าถือว่าอันนั้นเลยทุกคนเพราะว่าเขาบริกรีดยางนะทุกคนเลย อากาศเย็นเย็นทุกคนเข้ามาในสวนยางนะเพราะว่ามันมันห่มทุกคนเนาะมันห่มแล้วก็ อ่าอากาศมันก็อบเอาเย็นดีค่ะนะ ลมบ่ค่อยร่วงปานใด ทุกคนบางต้นบางต้นก็เปียกบางบางต้นก็บ่เปียกก็แต่ว่ามันหักลงปุนะนี่ นี่ทุกคนข้อดีของการใส่หมวกเนาะ เพื่อว่าฝนมันสิมาอย่างถ้าสมมุติว่า ฝนมันเสาก็คือเฮาเฮากรีดได้เลยค่ะนะแม่นว่าหน้ายางมันบ่เปียกค่ะนะ ถ้าฝนเสาก็คือกรีดได้เลย แต่ว่า แต่ว่าของเฮาบ่ใส่หมวกอันนี้ก็คือ ซัวแบบว่าอันฝนสิเสาทุกคนเนาะซัว อย่างสิเสาย้อยซัวเออซัวอัน อ่าหน้ายางสิแห้งซัวว่าสิได้กรีดทุกคนเนาะมันก็โอ๊ยฝนมาอีกรอบใหม่ละจังซี่นะ อดเอาก็อยู่ไหนเลยทุกคนเลย โอ้ยางของสักนี่ออกดีเลยทุกคน โอ้นี่ อยากออกดีเนาะ น้ำลงเด่นเด่นเด่นที่ตรงนี้โอ้ยังคุ้นอยู่ทุกคนนี่ น้ำลงก็ลงงอนที่เบิดอย่างน้อยเดียวเนาะ โอ้ยางออกได้ ยางออกเนาะ เอาตัวนี้พ่อบริกีดว่ะ
คิด เพื่อนหน้าเพื่อน
โอ้เปิดหน้าใหม่เนาะ
ออกก็อย่าง
ยางออกเลยทุกคน อืม คิดเกือบกลางโปกลางโปหมดเลยเนาะ คิดฮอตตัวนี้ทุกคนนี่ นี่คิดฝั่งนั้นมา คิดพูดมา ที่ทางเกาะยังประมาณนี้ นี่น้องสักยอดมาคนเลย โอ้ทุกคนบอกไหม ทุกคนนะข้าวหมดเลยเนาะคนนะ นี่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  ข้าวหมดทุกคนเลย โอ้ใช้ชีวิตยากอีหลี ใช้ชีวิตยากอีหลีทุกคนเอ้ยเพราะว่าฝนมันตกนะ มาทุกคนเดี๋ยวว่า เดี๋ยวก็สิขึ้นพูนแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวลงไปเบิ้งให้เบิ้งหน้ากันแล้วก็สิลงไปเก็บมะเขือจักหน่อยถ้าว่ามันเป็นกินเนาะทุกคนเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวลงไปรอเบิ้งลุ่มกัน เพราะว่าเข้ามาตั้งแต่มืออ่ะพุ่นนะทุกคนเนาะ โดนเราได้ก้อนก้อนจกอย่างพุ่นนะทุกคนเข้ามาเงี้ยว่าเข้ามาปู้กันเบียร์อย่างเนาะ ตอนแต่ตอนมักมักทั่วกำลังขึ้นคางอะทุกคน แต่ว่าตอนนี้บอนะโอ้เดี๋ยวไปเบิ้งแว่เบิ้งน้ำมันนี้ก่อน ถ้ามานี่ต้องแว่เบิ้งตลอดทุกคน เบิ้งเบิ้งส่งนี่น้ำคือสีไล่วะนี่ คนน่ะโอ้น้ำใสขนาดทุกคนเลย รู้สึกเนาะว่าอันส่วนฝนตกมาน้อยๆนี่นะ น้ำอันน้ำสร้างอยู่เหือนนะทุกคนใสใสก็ ใสคือน้ำฝนเลยนะทางใสทางเย็นนะ ใสเย็นขนาดเลย โอ้ยวายวาย ใส่กระโบมาทุกคน
อย่างก็ยังไม่
นะ อ๋อข้าวหมดเลยนะ
อืมอืม
รอบๆก็คือขาวหมดเลยนะคะเพราะว่า ฝนตก นี่อย่างนี่ก็อย่างก็ขึ้นให้ได้เบิ่งนี่เนาะยางไม่สั่น ยางไอ้ต้นสันดอก <laughs> ยางไอ้ธันวาเพิ่นทุกคนเนาะ ยางของพี่ธันวา
ทางนี้ก็เริ่มใบหุ้มแล้วมึงเอ้ยเนี่ยทางพุ่นเราหุ้มแล้วทางนี้ก็เริ่มคือหุ้มกันแล้ว
เนาะ โอ้ข่าวสารดีเบิดดีๆตะกี้เลยทุกคนข่าวว่าตัวงูบ่กินเนาะเออข่าวตัวเบบ่กินเนาะข่าวตัวเบบ่กินนี่ซ้ำนี่นี่ได้เปิดหมดแล้วได้ทุกคนเลย พวกนี้ก็คือเอามาสอนไม่หมด
โอ้ยใหญ่โตขึ้นเลยได้หนิ
เด้ อ่าพอสั่งห้าก็ใส่ปุ๋ยก็นี่นะ
อืม
งามไหมทุกคนเลยนี่ พร้อมสักปลูกเบิ้งให้ทุกคนเอาเบิ้งแยงให้ ใส่ปอกใส่ปุ๋ยก็พร้อมสักใส่ผู้เดียวได้นี่นะทุกคนเลย บ่ได้มาซอยพร้อมสักพร้อมสักใส่ใส่เนาะใส่ผู้เดียวนะมือบานมือสื่อนี่นะ ยานะคะโอ้อันนี้คือว่าล่นใบหมดละ พร้อมสักติดตาได้ทุกคนนี่นะนี่ตัวมีนาก็ไม่ขูนปลูกอันปีไก่นะ รอไปโอ้ยาเริ่มหกแล้วเนาะ
ก็ง่ายๆครับ
ขึ้นงามพวกนี้ทุกคน ตัวนี้นี่ปลูกรุ่นข้องอ่ะข้องเบาทองอยู่นอกทางเลยนะ เนาะบางตัวนี้ยังขึ้นขึ้นง่ายงามกว่าเราได้นี่ ดินมันงามอะทุกคนเลย โอ้นี่สลีนะหม้อละเริ่มใกล้จะได้กินละ ได้อันว่าอันว่าพวกที่มันบุขึ้นมันก็ขึ้นเลยทุกคนนี่
อืมเนี่ย
กำลังเริ่มขึ้นเนาะ
ว่าสดีใช้แล้วก็นี่เนาะ
สลีกิน
พวกพกงานขึ้นไหวแค่
หาของผมนะ ปองามเพลงงามมาบ้างแม่ ปอผักอีตู้น่ะ
พักอะไร เนาะ
งามขนาดเลยทุกคนแต่คุณฮักก็เอามาปลูกกันพอมันนี้แล้วบ่นี่เอามาปลูกพอมันซาลีนี่แล้วบ่ โอ้งามเพลงงามวะเนาะ ยังบ่ได้เด็ดจากบ้านก็นี่ทุกคนเลย ที่บ่ได้เด็ดไปกินวะ งามแท้
ต้นบักทั่วเสีย
สะอ่อนนะเห็นล่ะ โอ้ซอบิดเอาตัวตึงๆมีอยู่บ่
ทั่วเลย นี่น้อยอยู่
อืมบ่ฟ้าเอาไปดอกยังน้อยอยู่นี่ นี่ทุกคน ขึ้นแล้วก็แต่ถ้ายังแต่ก็ยังบ่ขึ้นหลายเถอะ
ต้นบักทั่วกำลังต้นบักทั่วเป็นมากไปนะ
ยังบ่ทันตึงเถอะนะ
อืมแต่มันคือจะมีไหม
ยังน้อยอยู่ เด้มีตึงมีมีหน่วยหนึ่ง เด็ด เด็ดเอาก่อน อู้ทุกคนยาวงามขนาดพุ่นนะเนาะ ป้อพุ่นนะ ซ้ำซื้อมักทั่วฝักยาวอีเลี้ยว ยาวขนาดเลย
มีแต่เรื่องใหญ่ตึง
อ่ะ คือตัวงูเลย <laughs> ยาวขนาด ใหญ่บ่เท่ากันทุกคนเลยเด็ดเด็ดตัวนี้เด็ดเด็ดเอาไหม เด็ด แม่น ยาวดีเนาะ
นามาปลูกหอมปลูกไอ้ส่วนใช่
พอได้กินได้ทุกคนเอ้ย พอแบบมันเป็นหมาย
ทาง ทางที่จะคักก็เติมบุขึ้นสักทีมันขึ้นไปถึงเลย
แม่น สลามันขึ้นแต่ตัวนี้แหละ
อ่าเป็นยังไง
โอ้ยบ่มี หาไม่ดีทุกคน ลอยเลยนะบ่มีตัวตายเลยนะทุกคนพร้อมสักปูเลยนะ แล้วบ่มีตัวตายจากอันจากต้นเลยเนาะขึ้นหมดทุกต้นเลยนะทุกคน เต้เฮียอยู่อันนี้ เอาอันเดียว มันยังน้อยอยู่ฟ้าวเด้อ นี่ตัวนี้ก็เริ่มขึ้นมาหมดละ อัปเดตอัปเดตแต่ละเทื่อทุกคนเลยมาแต่ละเทื่อนี้ บ่ทอกันจากเทื่อได้เดี๋ยวนี้เป็นมากละมาตอนนั้นยังกำลังสิขึ้นดอกนะทุกคนเนาะ อ่ะคนเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งหน้าก็คืออันมือมือหวานหรือว่ามือสื่อเนี่ยทุกคนพอซ้ำสั่งมาตักเอาตัวป่าอยู่นี่นะทุกคน ป่าอัน ป่ายิ่งเกาะปลาดุกเนาะ พอซ้ำสั่งมาตักเอาปลาดุกทุกคนได้ได้สี่ห้าตัวนะทุกคนเอาไปปิ้งกินมื้อวานนี้นะตัวใหญ่ใหญ่ก่อ ป้าว่าสิพากันมาหลกหญ้าว่าสั่นมึงเข้าจนขึ้นเป็นอย่างนี้ละ นี่ทุกคนตอนมาตอนนั้นเรื่องเรื่องอะไรแต่ว่ามันมันเริ่มเคี่ยวแล้วเพราะว่าพอมันสักเอาปุ๋ยมาวานมือนั้นท่านนะ
อืม เนาะ
แม่น
เป็นปุ๋ยแล้วเขียวมาเลยแถวนี้เนาะ
คือปุ๋ยละเคี่ยวงามละ ตอนนั้นเรื่องเรื่องอะไรทุกคน คือปุ๋ยแล้วว่าเคี่ยวขึ้นขึ้นเลยนี่ มาตอนนั้นเรื่องขนาดเลย มาปักเบ็ดใดแล้วก็นี่นะ ทุกคนเดียวถ้าอ่าถ้าแบบ ฝนเสาก่อนเนาะแต่อ่าบ่ฮู้ว่าฝนมันสิเสาตอนได้ทุกคน เพราะว่าล่มกันไว้อยู่เนาะว่าอ่าสิพากันมา ปักเบ็ดเงี้ยค่ะนะสิพากันมาใส่เบ็ดค่ะนะ สิพากันมาใส่เบ็ดปักเบ็ดแต่ว่า อ่านแบบสิมาใส่แล้วก็นอนเฝ้าให้ทุกคนนอนค้างแล้วก็ ลูกหยามเงี้ยค่ะนะโอ้ห้อย เป็นห้อยบ่บ่แม่น แต่ว่ามันมันข่าวฝนนะทุกคนสิไปเซ่กับบ่ได้นะโอ้ข้าวป่นนะ ข้าวป่นนี่เวลาเกี้ยนี่ต้องไปหักทิมด้วยทุกคนนี่ ตัวนี้ขึ้นละ ว่าสิมาเฝ้าอ่ะสิมาใส่แล้วก็นอนค้างค่ะนะ นอนค้างอยู่แล้วก็ตอนเช้าแล้วก็สะพากันออกไปค่ะนะแต่ว่าก็คือบ่มีโอกาสจักเทื่อเลยทุกคนว่าว่าอันสิมานอนเนาะกับกุ๊กกิ๊กลมกันค่ะนะ แต่ว่ามันฝนมันมาแห้งอะทุกคนมันบ่ได้เลยนะ
อ๋อปลาบอกนี่ พี่ปลาคอโดดทั่วเลยสินะ
เท่ปะ เท่ปะ
อืม
โอ้ พ่อยกระบอกนะ
จัง
โอ้ยตัวมันยังไต โอ้ทุกคนคันมาปากเบ็ดอ่ำนี่คือคือสิได้ดีไว้ค่ะมาใส่เบ็ดนี่ พอน้ำสักใส่ใส่ทุกคน วางใส่ ยกนี่ก็ได้ป่าอยู่ที่ทุกคนเลยปลาน้อยปลาใหญ่
งู
ฮะฮะ
ที่งูนี่
เบิ่ง
นี่
ลองดู
หืม
บ่เห็นเนาะ
นี่
โอ้ใส่นี่มักถืองูตลอดก่อ แองงูยังวะงูป่าวะ ตายแล้วบ่ฮะนะท้อไหม <laughs> คิดว่าสิได้ป่าใหญ่บ่ได้ทุกคนเลย ได้ป่างู <laughs> ปูงา งูป่าอู้มันป่าน้อยปลากระไล่บ้างไหม ให้ทุกคนป่าน้อยนะ ไปแล้ว ยัง
ว่ามีปลาคอเยอะเมื่อกี้นี่โดดถึงปลาคอนะ
บ่เข้าใส่ใช่เนาะ
อืม
เอาเรื่องใส่ละขึ้นห้านะทุกคนอันนิทานพี่กองก้อยนะ <laughs> มาใส่ใส่นะ โอ้เดี๋ยวเขาไม่ปีกกระทือกันนั่นจิกอ
เป็นไร
บางตนก็เข้าอีกกว่าลานดีกว่าทุกคนนี่
แต่ว่าเราคนลาดอย่าง
เออ ป่าน้อยขนาดอัน พอพร้อมสักในจะรอดได้ทุกคนใส่อันใส่นะ ป่าไล่ทุกคนป่าไล่รี่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวสิย่างขึ้นไปถึงพอแล้วเพราะว่าฝนตกแห้งขนาดทุกคนเลย ฝนตกแห้งแล้วสิย่างขึ้นมาแล้วก็ สิกลับละนี่เพราะว่า ทำอีกก็สิมายอดยางสะพร้อมสักเนาะแต่ว่าพร้อมสักลงลงไปยอดก่อนละ เดี๋ยวขึ้นไปกันทุกคน ถ้ามือที่แบบฝนเซาบ่มีฝนทุกคนเนาะแต่ก็น่าแต่ว่าก็คือสิน่าคันถ้าว่าฝนสิเซาก็คือสิได้ไปกรีดยางทุกคนเลย <laughs> นอกจากว่าอั่นมือที่แบบเขาได้กรีดยางปกติมันเข้ารอบ่ก็จังสิได้มาทุกคนเนาะมานอนไร่นอนสวนหั้นนะ นอนไร่นอนนาเนาะ นอนนอนไร่นอนนานะ โอ้เขี้ยวงามขนาดเขา ตัวอะไร ตัวอะไรอยู่ข้างล่าง <laughs> ตัวอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ พ่อพ่อพ่อซักได้ปลาน้อยไปเฮ็ดหมกหม้อกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อได้ทุกคนวันนี้ก็ปิ้งปลาดุกที่พ่อซักเอาไป แซ่บแฮงปิ้งปลาดุกกับตำแจ่วมะถั่ว ตำตำแจ่วมะถั่วที่ไปเก็บเอาอยู่สวนแม่จันน่ะนะ อู้เย็นนะทุกคนบางฝนตกแถวอ่ะ แม่บางหนานะ งามขนาดหนาเนาะเขี้ยวมาเลย นี่ เขียวพืชเลย ข้างหน้าไม่ปีกก็เขี้ยวงามกันทุกคน ข้ามมะเขือของเฮา ปะ สิได้เมื่อแล้วทุกคนเดี๋ยวสิได้ออกไปทางแล้วเนาะรู้สึกว่าฝนแห้งเข้าแห้งเข้าเลยพวกนี้บ่มีเสาเลยนะฝนนี่ทุกคนเอ้ยสิออกไปไสก็บ่ได้เนาะซอกไปรอเฮ็ดคลิปเฮ็ดเอ่ยอยู่ไสก็บ่ได้นะ <laughs> ฝนมันแห้งอีหลีอะทุกคนเลยมันมันตกแบบตลอดเลยหั้นนะ อดเบิ่งก่อนเด้อทุกคนเอ้ยเดี๋ยวให้ฝนซอกฝนเสาก่อนจังซอกบ่นะรอเฮ็ดคลิปเฮ็ดเอ่ยทุกคนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คืออดเบิ่งก่อนเนาะถ่ายแต่บรรยากาศเดิมๆนี่ทุกคน บรรยากาศแถวบ้านแถวไร่แถวนาให้เบิ่งแหละ เว้าไปเรื่อยเลยทุกคนเนาะเพราะว่า มันบ่ฮู้สิไปไสใดอะทุกคนเอ้ยอยู่แต่บ้านเฮานี่นะ ไปบ่อนอื่นก็บ่ได้สิเนาะไปไสก็บ่ได้ละแฮงมาแบบอ่าฝนมาตกอีกจังซี้นะออกแบบไปนอกบ่ได้เลยนะทุกคนก้าวขาออกเรือนนี่ก็ยุ่งยากละต้องได้แบบพกคันห่อคันห่มจักไว้หยังต่อหยังเนาะ ยุ่งยากนะอดเบิ่งก่อนทุกคนอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าเอื้อยอู้มาก่อนทุกคนเนาะ แต่ว่าอั่นเอื้อยอู้กับไอ้โต้ยก็บ่ฮู้ว่าอ่าสิมามื้อใดทุกคนเนาะได้ยินว่าอีกประมาณสองสามมื้อสิมาเนาะ มีนากับต้มตันก็สิได้ไปเมียนฮ้อเมียนเหือนหยังท่าเลยทุกคน ซ้ำซามานะเพราะว่ามาสิได้นั่งกำเลยหั้นนะสิได้ไปเมียนเหือนอิหยังท่าแต่ว่าก็น่าจะแบบใกล้มื้อสิมาฮอดพู้นแหละแล้วก็จั่งสิไปเมียนฮ้อเมียนเหือนเนาะ แม่นสมมุติว่ามื้ออื่นสิมามื้อนี้ก็ไปเมียนจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่ฮู้ยังบ่แน่ใจเทื่อเนาะทุกคนเนาะต้องท่าแบบอ่าคนน้อยอ้ายน้อยเพิ่นหั้นแข็งแรงดีดีก่อนเนาะแบบให้อยู่ไกลมือหมออิหยังก่อนหั้นนะบางเทื่อแบบอ่า น้องบ่แข็งแรงแบบตัวลอกตัวเหลืองอะนะเอ้ยคำย้านลูกตัวเหลืองหั้นนะ ต้องท่าน้องออโต้หั้นแข็งแรงดีดีแล้วก็จั่งมานั่งไฟนั่งกำกินน้ำอยู่บ้านทุกคนเนาะ ไทบ้านก็ของหลายหลายทุกคนอยากเห็นน้องออโต้หั้นนะ เห็นอ่าอยู่รูปอยู่วิดีโอแล้วเป็นตาซังตาซังทุกคนเอ้ยอยากอุ้มอยากอันนั้นนะ ต้องท่ามากันเลยทุกคนเนาะไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอตัวกลับขึ้นมาเรือนก่อนทุกคนเอ้ย มาทุกคนตอนนี้ก็คือมาฮอดเฮือนแล้วนะคะก็ฮอดเมื่อกี้เลยทุกคน ดีแต่ใส่กระโบกไปคันภาษาแม่นแข้งขาเปื้อนหมดเลย ตอนนี้ฝนก็ยังบ่ทันเซาอยู่ทุกคน แต่ว่าก็ค่อยกว่าตอนเช้าเมื่อกี้หน่อยหนึงล่ะ มันมันแบบว่ามันปล่อยๆฝอยๆมาซื่อๆหั้นนะ แต่ว่าตกทั่วหมดเลยทุกคนเอ้ย เบิ่งฟังเสียงน้ำสารแฮงๆทุกคน เสียงน้ำสารแฮงขนาดเลยเพราะว่าฝนมันตกติดต่อกันหลายมื้อทุกคนเนาะแม่น ฝนตกติดต่อกันสองสามมื้อแบบว่าตกหมดมื้อหั้นนะแต่ว่าตอนนั้นหั้นมันมันตกแบบเป็นระยะระยะหั้นนะ สี่ห้ามื้อหลังก็คือตกแบบเซาหน่อยหนึ่งละเซาแล้วก็ตกซี้นะแต่ว่ามาสองสามมื้อหลังนี่ก็คือ หมดมื้อเลยทุกคน ตกหมดมื้ออีหลีนะ ไปไสบ่ได้เลย <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยทุกคนเนาะไปเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาไปเบิ่งบรรยากาศเก่าๆเดิมๆมาแหละทุกคนเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อเด้อทุกคนเด้อ อดเบิ่งไปนำกันก่อนเนาะเพราะว่าอ้อไปไสก็บ่ได้อีหลีทุกคนเอ้ย อยู่แต่เรือนเนาะตอนนี้เนาะ มาจะได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปในเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย